สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระนะครับ ที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ การต่อนกเขาใหญ่นะครับ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่นะครับ ที่กำลังหัดเลี้ยงเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการ เลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ ก็มีพี่น้องนะครับ สอบถามนะครับกันเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ สังเกตอย่างไรนะครับ นก ถ่ายขนนะครับ จะมีวิธีสังเกตอย่างไร เพราะว่าบางคนเห็นถ่ายแล้วหยุด นะครับ เห็นขนร่วงแต่มันหาย มันถ่ายจริงหรือเปล่าหรือถ่ายเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ ไลฟ์สดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมา ถ่ายให้เห็นตัวครับทีนี้นะเวลา มือใหม่เซียนใหม่ถามเข้ามาก็พิมพ์เข้ามาเลยว่าการสังเกตนกถ่ายขนนะครับ ก็จะเจอเลยนะครับ วันนี้ก็เอานก ต่อนะครับ ประจำค่ายนะครับ ก็คือเจ้าสองครับ หลังจากที่ รอดตายมานะครับ <laughs> คองัดกับซี่กรงพะเนียดนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นปกตินะครับคึกปกติแล้วแต่ว่านกมันมาถ่ายขน นะครับเนาะ ก็จะเล่านะครับอาการของการถ่ายขนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับ เซียนมือใหม่ทุกท่านนะครับได้สังเกตนะครับ ทีนี้ครับนกถ่ายขนนี่ผมก็จะขอย้อนไปนิดนึงเนาะนกถ่ายขนก็คือจะ มีอยู่2ช่วงนะครับในปีนั้น นะครับ แต่ว่านก แต่ละตัวจะถ่าย แค่ช่วงเดียวเท่านั้นนะครับ ช่วงแรกก็คือช่วงต้นปี นะครับ ตั้งแต่ กุมภามาเลยครับผมกุมภามีนา นะครับบางตัวมาแต่มกราเลยแต่ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่จะมาเยอะช่วงกุมภานี่แหละครับ กุมภาใช่ไหมครับ ถ้า3เดือนก็กุมภามีนาเมษาก็สุด นะครับ บางตัวมาเริ่ม มีนาก็มีนาเมษาพฤษภาก็สุดประมาณนี้นะครับ อันนี้คือช่วงแรก นะครับ ช่วงที่2นะครับจะ เข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับ นั่นแหละก็คือช่วงตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนาบางตัวก็พฤษภาละ นะครับ ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ นะครับ ก็ ถ้าเริ่มพฤษภาก็ไปไล่ไป3เดือนนะครับ พฤษภามิถุนากรกฎา นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้า เริ่มมิถุนาก็มิถุนากรกฎาสิงหานู่นแหละครับ โดยประมาณนะครับเนาะอันนี้อยู่ที่ช่วงนะครับ อย่างเช่นเจ้าสองนี่จริงๆช่วงนี้เขาไม่ใช่นกที่ จะถ่ายขนช่วงนี้นะครับ เจ้าสองนี่จะไปถ่ายขนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ ช่วงประมาณ ต้นเดือนมิถุนาปลายเดือนพฤษภานั่นแหละพี่น้องครับ นะก็จะไปถ่ายขนช่วงนั้นพอดี นะครับ แต่นะครับเนื่องจากนกมันได้ประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็คือคอนะครับ งัดกระซี่กรงพะเนียดนะครับ มันก็เลย อาจจะมีอาการที่จะต้องถ่ายขนออก นะครับ อันนี้มันมีนะครับ บางตัวมันมี นะครับ ตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือเล่านะครับย้อนนิดนึงนะครับ ทีนี้การสังเกตนะครับไม่ยากครับพี่น้องครับ สังเกตนะเพราะว่าบางท่านบอกว่าเอ๊ะนกนี่เห็นถ่ายขนอยู่นะช่วงแรกอ่ะ สุดท้ายทำไมไม่เห็นถ่ายอะไรประมาณนี้ นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นถ่ายแซมนะครับ ถ่ายแซมเฉยๆนี่นกมันจะถ่ายแต่ขนเล็ก ขนเล็กก็คือขนตามตัวใช่ไหมครับ ขนตามตัวนกเนี่ย นะครับเนี่ยตามตัวเนี่ย นะครับ หน้าอกเนี่ยขนหน้าอกจะร่วง จะไม่มีขนใหญ่ร่วงเลยครับ ขนใหญ่ก็คือขนหางขนปีกใช่ไหมครับ สนับปีกลายเม็ดคอเนี่ยเขาเรียกว่าขนใหญ่ชุดใหญ่มัน ถ้าขนพวกนี้ไม่ร่วง ถ้าร่วงเฉพาะ ขนตามตัวตนมันนะครับ มันก็จะ ถ่ายแซม นะครับ แล้วมันจะไม่ถ่ายหลุดอีกนะครับ อันนี้ก็ให้ท่านเห็นเลยว่าเป็นนกถ่ายแซม นะครับ ต่อไปก็คือ ถ้าถ่ายใหญ่ทีเนี้ยนะครับ หรือเรียกว่าถ่ายขนใหญ่เนี่ย นะครับ ช่วงแรกนะครับ มันอาจจะถ่าย ขนเล็กก่อนนะครับ ถ่ายขนเล็กก่อนสักพัก แล้วก็พักไปนะครับ สัก 2-3 วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็แล้วแต่ นะครับ มันจะขนใหญ่ร่วงตามครับทีนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นขนสนับปีกนะครับ ขนลายเม็ดคอ หรือขนหางขนปีกใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ นกมันก็จะถ่ายตามมานะครับ อย่างเช่นเจ้าสองนี่คือ รู้เลยว่าเป็นขนใหญ่นะครับ เมื่อกี้ก็หยุดไปนะครับ เมื่อกี้ก็หยุดถ่ายไปนะครับ นี่นกมันก็จะมีอาการคันอย่างเงี้ยแหละครับพี่น้องครับ คันอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่สังเกตได้อีกประเภทหนึ่งนกก็จะใช้ขนอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ บางทีเนาะตัวไหนที่ถ่ายเยอะๆนะครับ มันก็จะคันขนของมันนะครับ นี่นะครับ นั่นแหละ แล้วผมก็มาสังเกตนะครับ ตอนนี้นะที่เห็นนะครับก็คือ ขนหางนี่คือร่วงไปช่วงนั้นก็ อาจจะแบบว่ามันดึงออกบางทีหางมันเกิดจากอุบัติเหตุเนาะอันนั้นเราไม่ทราบว่า มันหลุดมันร่วงไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ประเด็นมันคือเนี่ยครับขนที่อยู่ข้างล่างก็คือเห็น เลยว่ามีขนสนับปีก นะครับร่วงลงมาเมื่อเช้าเยอะนะ แต่พอดีผมไปทำงานแล้วผมกลับมาดูลมมันอาจจะพัดออกนะครับพัดปลิวไป ตกไปที่ไหนแล้วนะครับ ก็จะเป็นขนสนับปีกเนี่ย นะครับ หลุดนี่แสดงว่าเป็นขนใหญ่แล้วครับ นี่แหละคือให้สังเกตเลยว่า ตัวนี้นะครับจะถ่ายขนใหญ่แล้ว นะครับฉะนั้นแล้วให้หยุดพักเลยครับ นะหยุดพักการออกต่อเลยนะถามว่ามันเล่นได้ไหมเห็นไหมครับเมื่อกี้นกก็คึกปกตินะ เล่นได้ครับนก หลายท่านบอกว่านกผมถ่ายขนยังเล่นได้เลยไม่เห็นมีปัญหาใช่ครับมันเล่นได้ครับอย่างเช่นเจ้าสองเอาออกไปต่อก็ได้ครับตอนนี้เพราะว่า หลังจากที่มันฟื้นจาก อาการบาดเจ็บแล้วนี่คือ มันก็ปกติแล้วนะครับมันก็เอาไปเล่นมันก็ขันเหมือนเดิมนะพี่น้องครับแต่ประเด็นคือผมอยากให้นกนั้นถ่ายขนนะครับให้เสร็จก่อน ถ่ายให้เต็มให้อะไรก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับตรงนี้นะครับนี่ นะขนช่วงนกถ่ายขนนี่ขนมันจะไม่ค่อยสวยหรอกครับพี่น้องครับ นะเพราะว่ามันเป็นขนที่มันจะถอดแล้วนะครับขนจะไม่ค่อยเงางามนะครับ จะบำรุงเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าขนพวกนี้มันจะต้องสลัดทิ้งแหละ นะครับเนาะอันนี้ก็เพราะว่ามันขนมันใช้มาทั้งปีอะนะครับทั้งตากแดดทั้งอะไรตากฝนลุยน้ำลุยฝนเราไปต่อเราพาเขาไปต่อ นะครับเนาะหรือบางทีมันไม่ได้ออกแดดออกอะไรขนก็จะไม่เงาอย่างเงี้ยนะครับบำรุงไม่ดีก็อาจจะไม่เงา ก็เป็นไปได้นะครับตรงนั้นเนาะอันนี้คือ ก็สังเกตครับง่ายๆนะครับสังเกตเลยว่า ถ้าขนร่วงแล้วไม่ต้องตกใจครับให้รอพักสักหน่อยว่าทำไมมันหยุดถ่ายนะมันไม่ได้หยุดครับนกมันจะ ร่วงเป็นระยะครับมันไม่ได้ร่วงทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับนก นะครับบางตัวก็ ร่วงเยอะมากจากนั้นก็หยุดไปเลยอย่างเงี้ยหยุดไปเป็น 2-3 อาทิตย์แล้วค่อยมาถ่ายอีกอย่างเงี้ยก็มีหรือหยุด ไปแบบเกือบเดือนนะครับนะแล้วมาถ่ายใหญ่อีกนะครับเพราะว่านกแต่ละตัวมัน การถ่ายขนมันต่างกันบางตัวก็ถ่ายทีละน้อยๆทีละเส้นอาทิตย์ละเส้น2เส้นไป นะครับอาทิตย์ละเส้น2เส้นไปอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็คือ ดูที่ขนหางครับนี่อย่างเช่นขนหางตัวนี้นะครับมันก็ร่วงไปแล้วแล้วร่วงทั้งตอนที่มันบาดเจ็บด้วยนะครับหางก็มีหางขึ้นอยู่ครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับหาง มีหางใหม่ขึ้นอยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็ฝากให้พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ขนมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเมื่อกี้ลมก็พัดออกเยอะอยู่นะครับผมถือมา เหลือไว้นี่คือมันติดกับ อุจจาระเฉยๆนะครับมันเลยอยู่ครับ <laughs> ไม่งั้นมันก็ปลิวไปแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับติดกับอุจจาระนะครับ นี่คือสนับปีกนะครับนี่สนับปีกนะครับสนับปีกของนกนะครับนี่เห็นไหมครับหลุดร่วงปลิวอยู่นะครับโดนลมเนี่ย ถ้าไม่ติดอุจจาระนี่ไปแล้วครับนี่ เห็นไหมนั่นนะครับ นี่แหละคืออีกประเด็นหนึ่งคือ บางทีเราไม่อยู่แล้วลมพัดหนีอย่างเงี้ยครับนะเมื่อกี้ก็ จะเป็นช่วงของลมพายุนะครับฤดูร้อนเมื่อกี้ก็พัดหนีหมด นะครับนี่ก็จะมีสนับปีกนะครับร่วงก็คือบ่งบอกได้เลยว่าเป็นขนใหญ่ ครับแน่นอนนะครับเนาะ เอาละพี่น้องครับ นะสำหรับเซียนมือใหม่ทุกท่านก็ ค่อยๆศึกษาไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ นกที่ มีอาการต่างๆนะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สามารถ ค้นหาคลิปได้นะครับผมก็จะ พิมพ์หัวคลิปให้แบบว่าค้นหาง่ายๆแล้วกัน นะครับผมก็จะพิมพ์ว่าการ สังเกตนะครับดู นกว่านกถ่ายขนนะครับอะไรยังไงเนาะอันนี้ก็ ฝากมือใหม่ให้ ดูแลนกเพราะว่าช่วงนี้นก สุขภาพอ่อนแอนะครับสุขภาพอ่อนแอมากๆนะครับนก ต้องการแบบอาหารอะไรที่สมบูรณ์นะครับผมก็จะอัดให้เต็มที่ข้าวเม็ดมิลเลตนะครับแต่ช่วงนี้ยังไม่ได้จับ ให้น้ำมันตับปลานะครับรอให้ ถ่ายเกือบสุดนั่นแหละครับผมค่อยจะอัดอีกครั้งหนึ่งเนาะหรือดูแล้วขนมันเงางามนะครับขนเงางามเราก็ไม่จำเป็นต้องอัดก็ได้ นะครับแต่ถ้าขนออกมาแล้วมันแบบเหมือนจะขาดๆนะครับไม่มีสีสันนะครับสีแบบซีดๆก็ไม่ต้อง สนใจนะครับป้อนน้ำมันตับปลาเลยนะครับแต่ถ้าเราดูแล้วมันเงาแล้วนี่นะครับ มันเงาแล้วมันเงาแล้วมันสวยแล้วก็ ไม่ต้องอัดน้ำมันตับปลาก็ได้นะครับเนาะ โอเคครับก็ เอาไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเช่นเคยฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องโอเคสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด กระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ